วันนี้เราจะมาทำเมนูคีโตที่ทั้งทำง่ายและก็อร่อยมากด้วยค่ะแซลมอนโรลคีโตค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแพลนนะคะใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้เข้าครัวมานะคะ เราก็จะมาทำเมนูที่ถือว่าเป็นเทรนด์เลยค่ะ นั่นคือการกินคีโต กินไขมันเยอะเท่าไหร่ น้ำหนักยิ่งลดค่ะ คีโตมันคือการที่เราเนี่ยจะเน้นการกินไขมันสูงค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยโปรตีน ส่วนแป้งกับน้ำตาลเนี่ยลดตัดทิ้งทั้งหมดค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปแล้วนะคะ ร่างกายเนี่ยมันจะเกิดระบบการเผาผลาญทำให้น้ำหนักเนี่ยลดได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำเมนูคีโตที่ทั้งทำง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะแซลมอนโรลคีโตค่ะ นี่เลยค่ะแซลมอนค่ะ เป็นปลาที่อุดมไปด้วยกรดอะมิโน และกรดไขมันจำเป็นสูง และที่จะขาดไปไม่ได้เลยค่ะ น้ำมันมะกอกไขมันชั้นดีของเราค่ะ ต่อมาเราก็จะมีนะคะถั่วเพื่อเพิ่มโปรตีน แล้วก็จะมีผักต่างๆนะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามิน และชีสนะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย แค่นี้ก็จะทำให้เรานะคะ มีเมนูคีโตอร่อยๆได้กินแล้วค่ะ นี่ ขั้นที่ 1 เราจะเตรียมไส้ก่อนค่ะ ไส้ของเรานะคะ จะทำเป็นผักโขมอบชีส ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวหัวหอมตามมาด้วยเห็ดผักโขมครีมสด แล้วก็พาเมซานชีส แต่งรสนะคะ ด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ปาปริก้าค่ะ และเราก็จะพักตรงนี้ทิ้งไว้นะคะ ให้มันเย็น แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ไส้กันค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับค่ะ ที่แพรอยากจะเอามาฝากนะคะ ทุกๆคนนั่นคือการทำน้ำมันมะกอกของเราค่ะ ให้หอมสมุนไพรแค่เอาสมุนไพรสดนะคะ เอามาใส่กับน้ำมันมะกอกชั้นดี แค่นี้เราก็จะได้น้ำมัน herb นะคะ เอาไว้ใช้กันแล้วค่ะอวดได้ปะเราปลูกเอง <laughs> อ้าวแสดงว่ามันออร์แกนิกนะปราศจากสาร ตัวนี้นะคะก็จะเป็นใบสะระแหน่นะคะ จริงๆ อันเนี้ยมันคือดอกของผักชีลาวค่ะ โดยปกติอ่ะผักชีลาวจะเข้ากับแซลมอนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครเนี่ยหาดอกของผักชีลาวไม่ได้ก็ใช้ต้นปกติก็ได้ค่ะ นี่เอามาอย่างนี้นะ ขยุ่มขยุ่มซอยเลยค่ะ แล้วน้ำมันเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเราทำแล้วอะค่ะ ใช้ไม่หมดอะมันเก็บได้นะ เพราะตัว herb อะเวลามันเอาไปอยู่ในน้ำมันอะมันก็จะเป็นการเหมือน preserve ให้กลิ่นมันยังคงอยู่ เดี๋ยวเราจะมาแล่ปลาแล้วนะคะ เคล็ดลับก็คือมีดต้องคมค่ะ อันนี้เราจะทำการนะคะ butterfly ก็คือเหมือนแล่แล้วให้มันกาออกมาเป็นเหมือนปีกผีเสื้อกรีดมาให้ถึงประมาณเหลือไว้อีกประมาณสัก1เซนนะคะ เพื่อที่เวลาเรากางออกแบบนี้ มันจะกลายเป็นปลาชิ้นเดียวกันค่ะใช่อันนี้มันจะกลายเป็น แล่เสร็จนะคะ เราก็โรยเกลือพริกไทยลงไปหน่อยเพื่อปรุงรสชาติของตัวปลาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไส้ที่ผัดไว้นะคะ เอามาวางแล้วก็โรยค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยถั่วแอลมอนด์ทุบนะคะ กับมอสซาเรลล่าชีสพอโรยเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เราก็ม้วนหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะม้วนปลากันค่ะ พอหลังจากโรลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเชือกมามัดค่ะอยากจะให้จุ่มน้ำมันนิดนึงด้วยนะคะเวลาที่เราเอามาพันแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกับเนื้อปลาเวลาปกติเราพันอ่ะเราจะพันแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเราพันสองรอบเลยเราค่อยลูด มันจะทำให้ตัวเนี้ยมันอยู่มากกว่าเนี่ย แล้วรอบสุดท้ายกับเชือกที่เหลืออยู่นะคะเราจะมัดข้าง แล้วก็ถึงส่วนประกอบที่สำคัญของเมนูคีโตของเราค่ะนี่น้ำมันมะกอก herb นะคะที่ดีต่อสุขภาพซึ่งแพรใช้ Bertolli Extra Virgin ค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะเราเนี่ยจะเอามาชโลมบนผิวปลาทั้งหมดนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มไขมันที่ดีแล้วก็รสชาติที่ดีด้วยค่ะคือเวลาชโลมแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวของปลาเนี่ยมันไม่ติดกระทะด้วยแล้วปลาก็จะมีความชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นที่สำคัญอยากจะบอกว่าการที่ใช้ Bertolli Extra Virgin นี้นะคะจะไปช่วยทำให้รสชาติเนี่ยมันชัดเจนขึ้นทั้งรสทั้งกลิ่นเนี่ยอร่อยขึ้นเลยและที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระขวดนี้เนี่ยเขาอัดแน่นเต็มขวดแล้วก็ยังมีวิตามินนะคะที่เหมือนกับเรากินมะกอกสดๆเลยด้วยล่ะค่ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยเอาเข้าเตาอบเลยค่ะอบด้วยไฟ200องศาบนล่างนะคะแล้วก็อบ20 นาทีค่ะแต่ถ้าใครไม่มีเตาแบบนี้นะคะเราสามารถใช้หม้อทอดลมร้อนนะคะหรือว่าจะเป็นการจี่กับกระทะก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนี่ น่ากินปะล่ะเฮ้ยมันหอมมากเลยอะนี่แหละค่ะเพราะว่าเราใช้ Bertolli Extra Virgin นะคะทำให้เนื้อปลาของเราเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากค่ะสำหรับใครที่อยากจะทำเมนูอื่นๆนะคะก็สามารถทำได้นะเพราะว่า Bertolli Extra Virgin เนี่ยนอกจากทำเมนูปลาแล้วนะคะเราจะเอาไปทานกับสลัดก็ได้หรือว่าจะเอาไปหมักเนื้อแล้วก็เอามาย่างหรือเอามาทอดทำได้ทุกเมนูเรียกว่าขวดเดียวนะคะได้ประโยชน์เต็มๆแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูแซลมอนโรลคีโตเมื่อกี้ที่แพรใช้เตาติ้งนะคะเพราะว่าเตานี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายแป๊บเดียวก็ได้ทานแบบนี้เนี่ยแหละค่ะแต่ถึงจะมีเมนูคีโตแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะเราจะได้มีสุขภาพและร่างกายที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะขอตัวไปชิมก่อนนะคะและเดี๋ยวครั้งหน้ามีเมนูอะไรมาฝากอีกก็ต้องติดตามกันให้ได้ที่ Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบายซ่อมมาซ่อมมาซ่อมซ่อมชิมชิมชิม